พร้อมเจ็บหรือยังครับหลวงพี่ พี่สู้ไหม สู้
มามา
อ่าหลวงพี่พร้อม แต่ช่างยังไม่พร้อม นี่ช่างมาแล้ว เอาให้หลวงพี่ดูที่ จะเจ็บไหม หลวงพี่พร้อม ช่างพร้อมลุย วันนี้ หลวงพี่ จะสักพญางู อ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามชมผลงาน หลวงพี่จะทนได้ไหม หรือว่าหลวงพี่จะยอมแพ้ ลูกนีนก็จะสักด้วย ลูกนีนจะสักไส้เดือน เหมือนพ่อเซน อันนี้พญางู ที่หลวงพี่จะใส่ตัววันนี้ หลวงพี่จะเจ็บตัวก็เพราะพญางู คอยติดตามดูผลงานว่าจะออกมา
นี่บ่ ก็ โอ้ยนายเนาะ
สวยขนาดไหน
มันนายเดีย
อ่ะติดตามไปดูกันเลย
แปลว่าหนวดก็ว่าเอา
หลวงพี่จะสักทับรอยเดิมนะ ที่หลวงพี่สักมาก่อน
มาว่า มาว่า
พี่จะทับลายลายเก่าใช้พญางู
เรียกเอาเจ็ดหัวเอาขาแขก ถึง ถึงอาจารย์กุ้ยเสียบเข้าไปบ่
นี่ผลงาน
ไอ้จ้าเลย
ตอนมันเป็นวัยรุ่น หลวงพี่แกสักมา
อืม เป็นวัยรุ่นจังไร
ตอนนี้จะดึบ รอยเก่า
อืมมันปูมีน้ำออก
เอาซื้อ เอาละพญางูขึ้นแล้ว มาพญางูออกแล้ว คอยเบิ่งผลงานตอนเสร็จแล้วเนาะ ตอนแกะแบบออก พญางู
ก็เนี่ยรถเดียวรถกระบอกเนาะ แต่ดูดูแม่สีออกเรียบเลย
เอากากาดาวเอาสักไหล เขากำลังทึกกำลังเอาอันปลาปลาเดาออกอยู่ จะเห็นบ่ ปลาเดาก็แม่อยู่ฝ่ามือ
คือบอก อ๋ออ๋อออกอยู่ผมบ่ได้ อืม หลวงพี่พร้อม
คน
ไม่เจ็บแน่นะ
แน่สิ
สักเลยเร็วละให้เนี่ย
แค่เริ่มแรกนะ
จงคอยดูตอนต่อไป ว่ามันจะเป็นยังไง
คือตาของคือคุณนึกตาเลยแล้วที่จะเป็นอัน อี ซี เอ็น อี
ช่วงนี้เป็น เนาะเป็นช่วงช่วงแก้งาน
อู้ มันอยากอัดใส่มอง
เรียนสักไม่เจอเก่าโอเค แต่ว่า
อยากอัดกับมองใส่มองกระดูกตอนที่เจ็บเจ็บเนาะ มองกระดูกแข็ง
เจ็บไหล่
หมอก็มองมองว่าตึกกระดูกก็ว่าเจ็บบ่เจ็บ มันไปมองกระดูกมันจะเย็ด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 เนี่ยนั่น
โอ้เยอะเยอะ
นี่ก็คือลายพญางู อันนี้พ่องู นะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ
เขียนแมงแต่ตัวบ่อย่างเดียวก็พอยังเสา แต่ปี หอดแอวตับมีแต่ตัวบ่
หมายความว่าจะได้ตัวบ่
บ่จักเราเด้มาซักแต่กระตี ดีของเราได้ล่ะ
<laughs> บ่หนาอาหลัง
จักบ่หนาบ่ดังแหละ เวลาเราสวดประเจียวกันตอนนี้แม่นเราได้เจ็บ ตัวบ่เต็มเบิดติ
ยังใช่นู่น
อยู่บ่
ไม่แล้ว
โอ้ย กูก็ปวด
สำนึกอะไรแล้ว
เสร็จเนาะถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ก็เสร็จ
อืม
จะเป็นหัวงู
ใช่ที่มันเป็นอะไร
เนี่ยมาเบิ่งความคืบหน้า งานแก่ ให้หลวงพี่เพิ่น
จังสี่
จังสี่ แก่แล้วเนาะ
อีกอาทิตย์หนึ่ง
สิเริ่ม
ลงสีบัดนี้
มาลงสีต่อ
ในโดนนะครับ
เนาะ
นี่กันนะ ทางหูของมันจะได้
ใกล้สำเร็จแล้ว
หัวสิงใส่นี่
เหลือขั้นตอนลงสีเนาะ
หัวสิงใส่นี่ตัวหนึ่ง
เอาสิงต่อ
มื้ออื่นพุ่นน่ะ มื้อนี้เพิ่นมาโจะโจะไว้ โจะกันสัตว์ไว้นี่ก่อน
มืออื่นหน้าพอ
พุ่นมันสิกว้างกว่าเดิม โอ้ยมันเงินหลายเด้สาธิตอยู่เว้ย มันปกตินี่เท่านี้แหละ